แปลไฟมาไฟมาโอเคเดี๋ยวจะรีวิวรถแล้วครับลูกค้าก่อนที่จะประมูลรถยนต์แล้วก็ประมูลมอเตอร์ไซค์นะครับคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่จะรีวิวรายละเอียดนะครับนะเป็นรถ
โอ้พี่ ครับ
Isuzu D-Max
ครับ
นะครับปีอะไรครับมาดูด้านหน้าหน่อยมาดูด้านหน้า
คันนี้ปี 2019 ครับ
2019ล้ออย่างนี้เลยนะครับลูกค้า
ครับ ครับ อันนี้เป็น new ตัว new แล้วนะครับ
ล้อแม็กนี้นะสวยๆเลยนะ เป็น new เลย
ครับ
ไอ้ที่บอกว่ายก Highlander ครับภายในอ่ะไฟส่องไฟส่อง
ครับ อันนี้เป็นรุ่นท็อปเลย
ส่องด้านหน้าหน่อยส่องด้านหน้าเอาสวยมากข้างหน้าเลยข้างหน้า
ครับ
Highlander ขอไฟตรงนี้หน่อยโอเคนะครับลูกค้าดู
ตัว cab 4
Highlander หน้านี้เลย
ครับ
หน้านี้เลย
ครับ
ปี
19ครับ
2019ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญป้ายแดงราคาเท่าไหร่ต้น
ครับ 1,020,000ครับ
1,220,000
123,000 บาท
ปี 2019 รถปีกว่าๆเองหน้าร้านขายเท่าไหร่ตัวนี้
ครับ จุด หน้าร้านผมว่าต้องมี8
หน้าร้านขาย 800,000 ราคาเริ่มต้นราคาจบประมูลน่าจะประมาณ700,000
8 8 8เกือบ 9 ผมว่า6ไม่ต่ำกว่า600,000กลางพี่อันนี้ตัวท็อปนะตัว
มานี่มาดูข้างใน
M นะครับอันนี้ตัวท็อปนะ
มาดูข้างในมาดูข้างใน มาดูไฟสองในเลยรถโอเคมากครับจอมอนิเตอร์
ตัว M นะครับ ครับ
นี่
โอ้โห option full option
ป้ายแดง 1,200,000โอ้โหรถกระบะ4ประตูเดี๋ยวนี้มึงเป็นล้านกันเลยเหรอวะเนี่ย
ครับ ครับ ล้านฮะ
โห option อย่างนี้เลยลูกค้า full เลยรถวิ่งแค่
ครับ
20,000 กว่าโล
ครับ
20,000 กว่าโลเองรถปีกว่าเองลูกค้าสมัยนี้แม่งจะมีจอตรงนี้ใหญ่ๆอย่างนี้เลยลูกค้ามี navigator มีนู่นนี่นั่นเชื่อมต่อบลูทูธ
ครับ
นะครับมีระบบกันอย่างเงี้ยครับขับรถลงเขากดไปเดี๋ยวป้องกันการลื่นนู่นนี่นั่นป้ายแดงอยู่ประมาณ1,200,000รถใช้ปีกว่านะครับตัวนี้ผมคาดเดาว่าจบอยู่ประมาณไม่เกิน 700,000 นะครับ
1,020,000
ผมคาดว่าหน้าร้านขายอยู่มาสัก 700,000 ปลายถึง 800,000 อยู่มานี้ก็ถูกกว่าป้ายแดงถ้าประมูลกับเราก็ถูกกว่าป้ายแดงประมาณสัก 500,000 4-5 แสนบาทนะครับโอเคครับอ่ะผมพาไปดูต่อนะครับลูกค้านะ
เป็น Space Cab บ้างแล้วกัน
เป็น Space Cab อีกหนึ่งคันลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับจัดรอไว้ก่อนนะครับรถเข้าแล้วค่อยประมูลเอานะครับเป็น
ครับ
Highlander ตัวนี้ป้ายแดงเท่าไหร่ต้น
ป้ายแดงตัวนี้700,000ครับ 700,000กว่า
มาดูข้างใน ไฟมา 700,000 กลางๆนะครับลูกค้าป้ายแดง 700,000 กลางๆนะครับรถปีอะไรครับต้น
720,000ถึง740,000ครับคันนี้
ตัวนี้กุญแจยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับปีอะไรครับต้น
ครับ อันนี้ปี 2020 ครับ
วิ่ง 30,000 กว่าโลกระบะรถวิ่งประมาณปีละ
Space Cab
40,000 โลเป็นเรื่องปกติ
ตัวนี้มีกล้องถอยด้วยนะพี่
อันนี้ 30,000 กว่าโลนะครับถ่ายตรงๆแนวนี้ดิแนวตรงนี้นะครับโอเครถสภาพเป็นอย่างนี้เลยนะครับป้ายแดงอยู่ 700,000 กว่า
720,000ถึง 740,000ครับ
พลาสติกยังหุ้มอย่างนี้อยู่เลยลูกค้าลองดูนี่ยังใหม่อยู่เลยนะครับผ้าเป็นเบาะผ้า
ครับ ครับ
นะครับ 700,000 ต้นๆ
ครับ
นะครับตัวนี้เราประมูลจบประมาณเท่าไหร่ต้น 400,000 กว่า
เคยจบอยู่ที่โคราชตัวนี้นะตัวเดียวกันนะจบอยู่530,000ครับ
อ่าฮะ โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ครับ ครับต่อ
ป้ายแดง 700,000 ต้นๆประมูลจบ 500,000 ถูกกว่า 200,000 กว่าหน้าร้านขายเท่าไหร่วะ
หน้าร้านตรงมีเลข6อ่ะผมว่าครับ
โอเคปะต่อไปครับต้น
Xpander ก็มี
Extender ลูกค้า Extender อีกหนึ่งคันมันรถดีมากเป็นรถครอบครัวลูกค้าต้องอย่างนี้เลย นี่ดูข้างใน มันอย่างนี้เลยครับลูกค้า
คันนี้เหมาะฮะเป็นรถครอบครัวครับคันนี้
เป็นผมชอบมากรถแบบนี้ รถครอบครัว
อเนกประสงค์เลย
ต้นขอราคาเลยรถปีอะไรต้นบอกงี้
ครับ คันนี้ปี 2017 ครับ
2017 รถ 4 ปี
10 โทษทีครับ18 2018 ครับ
18ป้ายแดงมั่นใจนะ 800,000 กว่านะ
849 ครับ
849ตีก็ 850,000ตัวนี้หน้าร้านขายเท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวท็อป หน้าร้านตัวนี้น่าจะขายมีอยู่ประมาณสัก
400,000 กลาง
6ครับพี่ต้องมี6
เฮ้ยมันรถ4 ปีแล้วไม่ถึงหรอก
อันนี้ผมดูเช็คมาแล้ว
เช็คไปแล้วใช่ป่ะอ่ะกูไม่เถียงมึงแล้วคิดว่าจะจบเท่าไหร่
ครับ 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 ผมว่าต้องมีเลข5
เฮ้ยทำไมราคาไม่ตกอ่ะ
เลข5ครับเพราะว่าตัว GT มันยังมีราคาอยู่
ป้ายแดง 800,000 กว่า
ครับ
ต้นบอกว่ารถ4 ปีขายอยู่ประมาณ 500,000 กว่าก็
ครบเลย
เอาเป็นว่า หน้าร้านขายอยู่ประมาณ6ปลายๆแล้วกันซื้อเข้าอยู่6ต้นๆแล้วกันกูเดางี้แล้วกันนะ
full option ครับ ครับ ครับครับ
โอเคแต่หน้าร้านป้ายแดง 800,000 กว่าเครื่องเท่าไหร่ต้นดูหน้าสวยมาก
ครับ เครื่อง 1,500ครับประหยัดมากตัวนี้
มา ไออ๋อเป็นเครื่องเล็กนี่
ใช่1,500ครับประหยัดมาก
อย่างนี้มันจะไปแบกน้ำหนักเกินไปเปล่า
ไม่เกินฮะมันตัวเท่านี้เลย
เหรอเครื่อง
ครับ
1,500 เครื่องเล็กมากเลยลูกค้า
ครับ